ทางบ้านเจ้าสาวก็เลยขอสินสอดมาห้าแสนอะ
นั่นมันเรื่องของพวกคุณไม่ใช่เรื่องของผม
ไอ้บ้านนอก ถ้าเองจะมาขอลูกสาวข้า ไม่มีเงินห้าแสน เองก็ไม่ต้องไม่ให้ข้าเห็นหน้า
เงินห้าแสนอะเดี๋ยวอามเขาจะเป็นคนออกให้
โม ไหนคุณบอกว่าพ่อคุณป่วยไง แล้วทำไมนั่งอยู่ตรงนี้ สุขภาพแข็งแรงแถมยังมีความสุขอีกแล้วญาติคุณมาทำอะไรกันเหรอ
ถ้าฉันไม่โกหกคุณอะคุณจะยอมมากับฉันเหรอ อาม คุณช่วยฉันหน่อยนะ
มีอะไรอีกล่ะที่พูดมา
คือพี่ชายฉันเขาจะแต่งงานอะ เขาทำผู้หญิงท้อง ทางบ้านเจ้าสาวก็เลยขอสินสอดมาห้าแสนอะ
นั่นมันเรื่องของพวกคุณไม่ใช่เรื่องของผม
อาม คุณฟังฉันอธิบายก่อนนะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะอาม
มีอะไรอีกไหม
ทำไม วันนี้วันรวมญาติของฉันแล้วมันยังไงหรอ กว่าฉันจะหาข้ออ้างให้คุณมากับฉันได้เนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ คุณจะเดินกลับไปหน้าตาเฉยแบบนี้หรอ คุณไม่อายอะแต่ฉันอายนะ แล้วฉันจะอธิบายกับพ่อยังไง
นั่นมันญาติของคุณไม่ใช่ญาติของผม พวกเขาเคยนับญาติกับผมด้วยเหรอ ลืมไปหรือเปล่า เรายังไม่ได้แต่งงานกันเลยนะ
พี่อย่ามาทำเป็นพูดดีไปหน่อยเลย แต่งตัวดีมีรถขับ แต่ยังไงพี่ก็เป็นคนบ้านนอกนะ
ถูก ไอ้บ้านนอก ถ้าเองจะมาขอลูกสาวข้า ไม่มีเงินห้าแสน เองก็ไม่ต้องไม่ให้ข้าเห็นหน้า
ใช่ใช่ ถ้าจะมาขอหลานสาวฉันอะต้องมีเงินห้าแสน
คุณเห็นหรือยังผมมาจากบ้านนอกแล้วไง
แล้วทำไมเหรอ ก็แค่คางคกขึ้นวอ โม ดูแล้วแฟนเธอก็งั้นน่ะ ไม่เห็นอย่างที่พูดไว้เลย
หุบปากไปเลยนะตั้งแต่ผมก้าวลงจากรถมา คำพูดติดปากของพวกเขาก็ไม่ได้เงินห้าแสนเพื่อมาขอคุณ ซื้อรถซื้อบ้านผมซื้อให้คุณได้แต่นี่อะไร มาขอสินสอดก่อนแต่งงานพี่ชายของคุณแต่งงานก่อนคุณมันสมควรแล้วเหรออธิบายให้ผมเข้าใจหน่อยสิ
ก็ พี่ชายฉันเขาทำผู้หญิงท้องก่อนแต่งไง ฉันก็เลยอยากจะให้คุณช่วยออกค่าสินสอดให้ก่อนอะ
คุณรีบหาทางออกหรือว่าบีบมาจากผมเนี่ยนะโทษนะ เรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับผม
ไหนพูดทีสิ
ทำไมหรอ ไม่ชอบฟังใช่ไหม แล้วพี่ล่ะ ไม่มีปัญญาหาเงินมาชี้หน้าโทษนะ อีกอย่างทำคนอื่นท้อง ไล่ใจบ้างไหม เงินของผมผมหามาเองกับมือไม่ช่วยพี่ไม่ได้หรอก
อามทำไมคุณพูดแบบนี้ล่ะ
ทำไม ไม่ชอบฟังอีกแล้วเหรอบ้านนอกอะยังไงมันก็ดีกว่าคนในเมือง ที่ขายลูกสาวกินเพื่อเอาสินสอดมาให้พี่ชาย ขนบธรรมเนียมแบบเนี้ยมีด้วยเหรอ
นี่แก
นี่อะไร ไม่พอใจอะไรก็ไปขอเงินพ่อเพื่อเอาค่าสินสอดสิ มันจะบอกอะไรคุณนะ แค่คุณโกหกผม ให้มายุ่งเรื่องรวมญาติอะไรของคุณเนี่ย คุณรู้ไหมวันนี้ผมขาดทุนกับโปรเจกต์วันนี้เท่าไหร่ คุณเคยเห็นใจเคยสนใจเลยตัวผมไหม ผมเปรียบกับญาติคุณอ่ะ ผมแค่ตู้เอทีเอ็มแค่นั้นแหละ
ปอกกล้วยให้หน่อย
ดูสิ หลานสาวคนสวยของคุณพูดกับผมยังไง แล้วคุณได้ยินพ่อของคุณหรือยัง ห้าแสนขาดตัว ไม่รวมรถลมบ้าน ผมว่าโปรเจกต์นี้ไม่คุ้มผมไม่ทำ
ได้ คุณอย่ามาเสียใจทีหลังละกัน อ๋อ ยังมีอีกเรื่องหนึ่ง นี่คุณพูดมาสิ วันเกิดพ่อฉันคราวที่แล้วเนี่ย คุณโอนเงินให้พ่อฉันแค่ห้าพันใช่ไหม นี่คุณหาว่าพ่อฉันไปขอทานอย่างนั้นเหรอ ตอนเนี้ยพ่อฉันยังอารมณ์เสียอยู่เลย
อืมใช่ ถ้าคุณไม่พูดเรื่องนี้ผมว่าผมจะไม่ขุดเรื่องนี้ออกมาอีก ตอนนั้นผมยุ่งขนาดไหน แม่ผมนอนโรงพยาบาล ผมโอนเงินให้พ่อคุณห้าพัน คุณยังยังจะรังเกียจว่ามันน้อยอีกแม่ผมนอนโรงพยาบาลคุณเคยโทรไปถามอาการบ้างไหม
ก็แค่โรคคนแก่ทั่วไปนั่นแหละ ไม่ได้ผ่าตัดแอดมิตหลายวันซะหน่อย
นี่ ใช่ พ่อคุณจัดวันเกิดมันคือเรื่องใหญ่แม่ผมนอนโรงพยาบาลมันคือเรื่องเล็ก
ฉันผิดก็ได้ ฉันขอโทษ พอใจหรือยัง วันเกิดแม่ของคุณเนี่ย ฉันก็โอนเงินไปให้ท่านนี่
ยังมีหน้ามาพูด กระเป๋าใบนี้มายังไงยังจะแถอีก จิตใจคุณทำด้วยอะไรคุณยังเป็นคนอยู่ไหม
ฮัลโหลคุณ อีกสองวันก็วันเกิดแม่แล้ว ผมโอนเงินให้คุณสองหมื่นนะ คุณโอนเงินให้แม่ในนามของตัวเองได้เลยนะ ฝากอวยพรให้แม่ด้วยนะ ให้แม่อารมณ์ดี
ได้ค่ะคุณ วางใจฉันได้เลยค่ะ รับรองว่าแม่คุณภูมิใจแน่ๆค่ะ ขอบคุณนะคะ อืม สวยจังเลยอะ ตอนนี้ฉันก็มีเงินตั้งสองหมื่น ของขวัญให้แม่แค่พันหนึ่งก็น่าจะหรูละ
โอ้ เหมยโทรมาบอก ถ้าไม่ได้เงินห้าแสนวันนี้อ่ะเหมยจะเลิกกับพี่ ทำไงดี
ไม่ต้องห่วงหรอกพี่ต่อ มีหนูอยู่ที่นี่ทั้งคน เงินห้าแสนอะเดี๋ยวอามเขาจะเป็นคนออกให้ คุณเห็นหรือยังว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นยังไงอะ
คุณหุบปากไปเลยนะ ผมบอกว่าผมจะออกให้ คุณมีสิทธิ์อะไรมาตัดสินใจแทนผม มันจะแต่งงานให้ไปหาพ่อมันนู่น ตอนผมออกมาหางานแรกๆอ่ะ ญาติของคุณเคยสนับสนุนผมไหม คุณช่วยทำความเข้าใจหน่อย ผมไม่ได้กินหญ้านะ
ได้ งั้นเราสองคนก็เลิกกันไปเลย
คุณไม่ต้องเอาคำว่าเลิกมาขู่ผมเลยนะ ตั้งแต่เราคบกันอ่ะ คุณเคยทำงานบ้างไหม เงินทุกบาททุกสตางค์ผมให้คุณใช้ แล้วคุณมีสิทธิ์อะไร มาบอกเลิกผมก่อนอ่ะ
อาม นี่คุณตกลงแล้วใช่ไหม ฉันรู้อยู่แล้วว่าคุณอะยังรักฉันอยู่ ไหนเงินอะ หรือว่า สแกนพร้อมเพย์ดี
ผมบอกแล้วว่าจะให้อ่ะ ผมแค่เปรียบเทียบ แต่ตอนนี้ ผมบอกเลยว่า เราเลิกกัน
เลิกไม่ได้นะครับ
เลิกไม่ได้นะ แล้วลูกชายข้าล่ะ
เลิกไม่ได้นะ แล้วหลานชายฉันล่ะ
เลิกไม่ได้นะพี่ แล้วพี่ชายหนูล่ะ
มันสายไปแล้วโม ขอให้ครอบครัว ญาติมิตรของคุณมีความสุขนะ คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เลือกที่จะเป็นได้ คนเราเกิดมาไม่มีความเพียบพร้อมทุกอย่างหรอก คุณมันไม่รู้จักพอ ส่วนมันน่ะ ก็มีข้อเสียของมัน ให้เกียรติคนอื่น เขาถึงจะให้เกียรติเรา อย่ามัวแต่อิจฉาริษยาจนทำให้คนกลัว กล้าเข้าใกล้